ตามเฉียงเฉียงตามเฉียงเฉียงแล้วปิดปิดไว้เพื่อที่ไม่ให้มันกระเด็นออก
すごい。うんうんうん。
อ่าอ่าไหนลองจับจับซิจับมือซ้ายอ่าจับตามตามนี้นี้ตามให้มันโดนด้วยให้มันโดนด้วยไม่ให้โดนแต่โคกอย่างเดียว
ได้ค่ะ
ได้อยู่นะ
ชอบไหมคะชอบไหมคะ
ชอบชอบอะไรครับ
ชอบชอบพริกไทย
อ่าช่วยกันตาม
うん。いただきます。
อ่าโอ้โห
うん、やっぱりさ、すごい。
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ First Date วันนี้ฮะบรรยากาศของเรานะครับผมก็จะเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงครับเพราะตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านยี่สารครับขอคุณแม่ตุ๊กตาครับผมคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าต้นกระท่อม
หรือ nickname ของแม่
แม่
นั่นก็คือ
คุณแม่
แม่ลูบี้
แม่ลูบี้
อ่า
ยังไม่บี้เท่าไหร่ลูกถ้ารออีกสักสองสามปีจะบี้มากกว่านี้
<laughs> ตอนนี้นะครับเราอยู่กับน้องฮารุบี้ครับ
สวัสดีค่ะ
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 อันนั้น
คอนนิจิวะ
こんにちは
คอนนิจิวะ
こんにちは
แม่พูดด้วยสิ
กันนิจิวะ
อ่
わーこんにち
โอ้จ้า
า
は
วันนี้เรามากันที่นี่เพราะว่าฮารุบี้เป็นคนญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเลยอยากที่จะให้เขามาเรียนรู้การทำอาหารไทยๆแม่จริงไหมเนี่ยเรือนเรือนไทยเนี่ยสองร้อยกว่าปีเลยเหรอ
สองร้อยกว่าปีทวดให้ปู่ปู่ให้พ่อพ่อให้พี่
แล้วแล้วพี่จะให้ใคร
พี่ว่าจะถวายวัดนะถวายวัด
แล้วแล้วจริงไหมว่าที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยป่าช้าเก่าอะแม่
แน่นอนเลยตรงนี้เขาถึงชื่อศาลาธรรมศพมันเป็นที่พักศพไม่มีใครกล้าซื้อเลยเนี่ยประชาทั้งนั้นเลยที่แม่ปลูกเป็นตึกเนี่ย
ป่าช้าคือมีมีผี
เอ๊ะไม่ชอบน่ากลัว
น่ากลัว
อ๋อ
ใช่
เออ
นี่น่ากลัวกว่าอีก
ผีแค่เข้าสิงพี่เนี่ยเข้ายันโอ้โหทะลุปูโป่งไปหมดอ่ะคุณแม่วันนี้เรามาที่นี่แล้วก็เลยจะขอความอนุเคราะห์จากคุณแม่นิดนึง
ยัง อยากเห็นพี่อยากเห็นพี่
ไม่ใช่โอ้โหผีผีแม่ยัง
โอ้ยยังกะลานมัน
<laughs> ใหญ่หรือเหม็นเนี่ย
ใหญ่แล้ว เหม็นเหม็น
แม่วันนี้จะสอน
ไม่ต้องทำกันแล้ว
ผมกับฮารุปี้เนี่ย
อ่า
ทำเมนูอะไร
ฉู่ฉี่กุ้ง
เอ๊ะ
เฮ้ยชิชิ
ซูชิ
ไม่ใช่ซูชิชูชี
いらっしゃいませ。
อิตาไทมาเซ่ฮาริกาโตอะไรเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าชูชี
เออ
ซูชิ
ชูชี
โอ๊ยกลับเองไปแล้ว
เดี๋ยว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 
ไม่
แม่มาช่วยกันรำคาญก่อนเร็วอย่าเพิ่งหนีไปไหนสิชูชีชูชี
ชูชิ
is a name
อืม
name เอ่อ name food อาหารใช่นั่น
อาหาร อาหารอีสาน
โอ้ยคอยซิว่าแล้วว่าวก็มาหูเรื่องโอ้ย
เป็นเป็นเป็นอาหารไทย
อืม
อืม
เป็นชื่อไม่ใช่ซูชิ
ชื่อ อ๋อไม่ใช่ชื่อ
ชื่อว่า
อืม
อ่า
ชูชีกุ้ง
ชูชิกุ้ง
เย้ อ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับ
จ้าร้องเพลงเพลงหนึ่งตามแม่นะ
แม่แม่มีเพลงเกี่ยวกับกุ้งเหรอ
เออกุ้งใจจริงๆรักผู้หญิงยิงก็ไม่สน
แม่แม่แป๊บนึงนะเขาร้องตามตอนไหนเนี่ย
อ่ะร้องเลยเออ
กุ้ง
กึ่งตันตะกะเป็นตัน
เออ
เพื่อน
แม่เราทำอาหารนี่หว่า แม่ทำอาหารนี่หว่า
เออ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 อ่ะ
เริ่มจากอะไรครับแม่
เริ่มจากเครื่องแกงแดงก่อน
แล้วเดี๋ยวแม่ทำให้ดูเลย
อ่ะ
อ่ะ
แต่ก่อนที่จะโขลกเครื่องแกงเรามารู้จักวัตถุดิบกันก่อนว่าเมนูนี้มีอะไรบ้างเริ่มจากกุ้ง
กุ้ง
กุ้ง
อืมกะทิ
กะทิ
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 โอ้ย
กะทิ
กระทะก็แล้วกันเนี่ยเครื่องแกงมีส่วนผสมคือหนึ่งข่า
ขา
เครื่องแกงนี่จะใส่ขาเข้าไปด้วยไปใส่ทำไมล่ะไทย herb Thai herb ข่า
อ๋อ ขาเอ
ข่า
ข่า
อ
ตะไคร้
ตะไคร้
อืมผิวมะกรูด
ตะไคร้ อืม
ขมิ้น
อ่า
ขมิ้น
หอมแดง
หอม
หอมแดง
กระเทียม
กระเทียม
พริก
กระเทียม
พริกแห้งเนี่ย
พริก
พริก
พริกแห้ง พริกแห้งกะปิ
กะปิ
กะปิ
เออแล้วก็เกลือเครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่าเครื่องแกงเสร็จเรียบร้อย
อันนี้ในส่วนของเครื่องแกงนะ
เรียบร้อย
จ้าแม่
อ่ะ
ใช่
เรามาดูในส่วนของเครื่องปรุง
เครื่องปรุง
น้ำปลาน้ำตาลน้ำมันพืชส่วนผสม
ส่วนผสม
โหระพาใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าแดงแค่นี้เลย
โอ
ต้องจำนะอันนี้ต้อง
้โอเค
ต้องจำนะ
จำแล้วนะ
ต้องจับนะ
เราต้องจำด้วยช่วยกันช่วย
เออโอเคโอเค
เออ
กัน
โอเคค่ะโอเคค่ะ
อ่ะ อ่ะหยิบตะไคร้มาก่อนอย่าเพิ่งตำมา
รู้จักตะไคร้ไหมอันไหน
ได้
เออ
ตะไคร้
อันนี้
อ่าเก่งมาก
เออ
ขอบคุณค่
เก่งมากเก่ง
โอ้ย
ะ
มากเลยค่ะ
อาริกาโต
ลูกน้องในร้านทียังไม่รู้จักเลยแล้วหยิบตะไคร้มาด้วย
อืม แม่ก็พูดไปเรื่อยอ่ะดูนะจำนะจำนะ
เอานิ้วเข้าไปด้วยล่ะข่ามาลูก
ตะไคร้เอาข่าข่าคือนี่ข่า
ค่ะ อ่า
อ่า เวลาหั่นจับตรงนี้มันนะถ้าหนู
ค่ะ
อ๋อ
หั่นอย่างเงี้ยมันแข็งเดี๋ยวมันบาดมือมันพลิกแล้วมันบาดมือ
อ๋อ
นิดเดียว
หนูจับมันอย่างงี้
ข่า
ผิวมะกรูดมาลูก
มะกรูด skin มะกรูด skin
อ่ะสกินสกิน
อ่า skin skin เย่
สกินสกิน
เออ
วันวัน
ว่า
วันทูที่
อ่า
ใช่
เอาผิวมานะอย่าให้เห็นสีขาวนะสีขาวมันจะขมลูก
ผิวมะกรูดเอาแค่ผิวนะขาวๆไม่ต้อง
แค่ผิวไม่ต้องขมิ้น
อืม
yellow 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 herb
นี่
อ่า
เออเราเอาส่วนที่แข็งเนี่ยตำก่อนโขลกก่อนก่อนที่เราจะโขลกเราจะใส่เกลือลงไปแล้วมันช่วยทำให้แหลกเร็วเพราะมันจะเป็นตัวยึด
อืม
อ่าตัวยึด
แหมโขลกสะบัดมืออย่างนี้เพื่อให้มันไหลลงมาอันนี้ถ้าหนูทำตึ้งตึ้งน่ะเห็นไหมกระเด็น
อู้
กระเด็นเลย
เออถ้าหนูทำอย่างนี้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 
เดี๋ยวเข้าตา
เข้าตา
เดี๋ยวมันกระเด็นเข้าตา
อ้าวกระเทียมหยิบมากระเทียม
เอ๊ะ
กระเทียมกระเทียม
กระเทียมกระเต
กระเทียมกระเทียม อ่าใช่
yes
เออ
กระเทียม
กระเทียม
อย่าเพิ่งใส่หอมแดงนะเดี๋ยวมันมันแฉะแล้วมันจะกระเด็นเข้าตา
อ๋อ
ไอเนี่ยมันเตี้ยจริงๆมันต้องมีเบาะแม่แขนสั้นไงตัวก็สั้นมันก็เตี้ย
ตามที่แม่
โอ้อันนี้
ถนัดเลยอะแล้วแม่เอาเขียงมาไว้ข้างล่างนี่ก็ได้
มัน เนี่ยเออมันจะได้มีพลังไม่งั้นก็แจ๊ะแจ๊ะ
อ่ะตามให้มันแหลกใช่ไหมแม่
ใช่เอาใส่มา
ใส่อะไรใส่พริกนะแม่
พริกไป อืมแล้วก็ค่อยใส่หอมแดงอ่ะหนูใส่หอมแดงมาลูก
อ่ะหอมแดง
โขกโขกโขกแล้วก็ใส่กะปิมันจะอร่อยก็ตรงนี้แหละมันมีความนัวถ้าเกิดปริมาณที่แม่ทำก็ใส่แค่นี้
อ๋อใส่กะปิ
กะปิ
แล้วก็โขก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 ไป
ให้มันแหลกไปเรื่อยๆ
อืม
จนมาเป็นแบบนี้
เออจนแบบนี้เลยนี่ให้มันละเอียดอย่างนี้เลยนะเพราะว่าฉู่ฉี่เนี่ยไม่ต้องแล่นใบมาก
โอ้โหก็แหลกแบบนี้เลยเหรอแม่
ใช่แหลกแบบนี้
เมื่อกี้มันน้อยๆนะทำไมอันนี้เยอะจัง
โอ้ตามไปตามมามันฟูลูก
อ๋อมันฟูไม่ได้ใส่เพิ่มเลยเนาะ
อืมไม่ ใช่ไม่ต้องถามก็ได้
แล้วแล้วเอาไปทำอะไรต่อจ้ะแม่
เดี๋ยวเราเอาไปผัดไปผัดกับน้ำมันแล้วก็ค่อยละเมียดใส่หัวกะทิไปเขาเรียกให้มันเข้ากะทิ
อ๋อนี่ นี่จะเริ่มปรุงแล้วใช่ไหมแม่
จะเริ่มปรุงแล้ว
พริกแกงได้แล้ว
พริกแกงได้แล้วแต่ก่อนที่เราจะผัดเรายังไม่ได้ทำกุ้งเลยนะ
นั่นสิแล้วต้องต้องทำต้องทำกุ้งยังไงแม่
เอามามามาหยิบกุ้งมาลูกวิธีการปอกกุ้งนะนี่นะหนูเอานิ้วโป้งอย่างนี้นะ จับมันให้แน่นๆอย่างนี้อย่างนี้เลยมันก็ปึ๊ดมาอย่างนี้เลยเห็นไหม
อย่างนี้เลย
ว้า
ได้สีนี่แล้วก็อันนี้ พาให้มันบานสวย
ระวังมือใช่ไหมแล้วต้องเอาเอาเอาเส้นเอาอะไรออกไหม
ว้า ว
เส้นมันออกนี่ไง
อ่
อ๋อนี่คือเส้นขี้มัน
โอ้เส้นใยรักของเขา
า
นี่
นี่เห็นไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อยสวยงาม
อันนี้ตัวอย่างนะที่เหลือคือเดี๋ยวหนูทำนะ
ตัวอย่าง แต่หนูทำเอง
ทีนี้แหละจะยากแล้วคือถ้าทำถ้าทำได้อย่าให้หอมแก้ม
ควร เฮ้ย
ถ้าทำไม่ได้เจแปนหอมแก้มฮารุปี้ จะทำให้ได้ไหม
แล้ว แล้วแล้วแม่ไม่มีส่วนร่วมมั้งเลยลอง
ถ้าแม่ทำได้แม่ออกไป
ทำไม <laughs> เอามา
อ่ะเริ่มนะแม่นะ
เริ่มมาเลยมาตรงนี้
อันนี้คือเป็นเป็นเป็นเตาแบบโบราณโบราณเลยเหรอแม่อันเนี้ย
ใช่มันประมาณสองร้อยปีแล้วลูกหยิบน้ำมันพืชมาเขายิ่งเร่งอยู่
น้ำมันพืช
เอ่อการที่แม่ผัดเครื่องแกงก่อนน่ะจะทำให้เครื่องแกงสุกแล้วก็หอม
อืม
แล้วแม่ก็เลยต้องเอาน้ำมันพืชเนี่ย ไปนำร่องอ่าใส่นิดหน่อยนะ จากนั้นเอาเครื่องแกงที่เราผัดเมื่อกี้นี้เอ้ยเราโขลกเมื่อกี้นี้
นิด พริกแกง
ผัดแค่นำร่องความมันให้ให้เครื่องแกงมันสุกเห็นไหมพอเครื่องแกงกับน้ำมัน
หอมไหมหอมไหม
เริ่มแล้ว
อืม
เครื่องแกงกับน้ำมันมันจับตัวกันแล้วเนี่ยหนูก็ปรุงรสเลยลูก
อือหือ ครับแม่
เค็มๆหวานๆลูก
ปรุงรส
ด้วยน้ำปลาก่อนแล้วก็ใส่อย่างนี้ลูก
น้ำปลาแล้วก็กะทิอือหือ
ว้า
พอมันเริ่มจะแตกมันอย่างนี้ใช่ไหมหนูก็ใส่กะทิลงไปเลยเนี่ยต้องดูอย่างนี้ก่อนนะให้เครื่องแกงมันสุกยังไม่ต้องใส่น้ำตาลเห็นไหม
อ๋อ ครับ
ใส่แต่น้ำปลาลงไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันได้ความหวานของกะทิออกเนี่ยเริ่มสวยแล้ว ใส่ลงไปเลยอันนี้ใส่ลงไปเยอะๆเพื่อจะใส่กุ้ง
แล้วก็กุ้ง
ใส่กุ้งลงไปเลย
ว้า
ให้กะทิมันเข้าไปในเนื้อกุ้งถ้าเกิดเราไม่เปิดเราเปิดไฟแรงเกินไปอ่ะเดี๋ยวมันจะแตกมันต้องใช้ไฟกลางนะลูกเนี่ยใส่ใบมะกรูดลงมา
ครับ ใบมะกรูดนี่จ้ะแม่ที่ซอยไว้ใช่ไหม
ใช่ใส่ลงไปโลด
โอ้ โอ
โหระพามา
้
นี่นะ
โอ้ยไม่ขึ้นไปโรยบนหลังคาแล้วนะสูงซะขนาดนั้น
ให้มันสวยๆไงกล้องหนู
เออ
เอาอีกไหมเนี่ย
พอแล้ว อืม
มีข้าวร้อนๆนะแม่คลุกกับกระทะนะ
เนาะผัด
อือหือ
โอ้ยอะ เสร็จแล้วจ้
เย
อ่า
า
้
โอเค เสร็จเรียบร้อย
เย
นี่คือฉู่ฉี่กุ้ง
้
ซูชิกุ้งเรียบร้อยแล้วนะ
นะ ได้ครับแม่
แม่ทำตัวอย่างให้ดูแล้วนะ
ครับแม่
ทำอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวแม่จะมาชิมแล้วก็จะให้ลูกค้าชิมด้วยลูกค้าโต๊ะสิบรออยู่แม่ไปก่อนนะ
ครับแม่ ขอบคุณครับแม่ครับ
จ้าโอ้ยเจริญ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับแม่
เจริญพรลูก
ได้ครับขอบคุณครับ
จ้ะ ทำให้อร่อยนะ
ครับแม่
จ้ะ
ชิมของแม่ก่อน
อืม
ชิมของแม่ก่อน
うん。いただきます。
อ่าโอ้โห
อื
เป็นไงคะเป็นไงคะ
ม อืม
อะไรนะ
อร่อยมาก
อะอะไรนะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืมอืม
โอเคไหมโอเคนะ
อร่อยมาก
จำรสชาติไปด้วยนะคะเดี๋ยวเราต้องทำให้ให้ได้เหมือนแม่ตุ๊กตาเลยนะ
เผ็ดมาก
เผ็ดเหรอเสิร์ฟมาเป็นขันแบบนี้เลย
อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เผ็ดจริงเปล่า
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เผ็ด
อืม
เค็มหวานนิดหน่อย
ใช่
โอเคนะ
เออได้ค่ะ
เราทำให้ได้แบบนี้เลยโอ้โหเผ็ดจริงๆเริ่มจากการ
<laughs> ค่ะ
ดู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 ในคู่มือสิเริ่มจากอะไร
ค่ะ อันนี้ อ่ะไม่ใช่ กะปิ
กะปิเลยเหรอ ล้างมือยัง
ล้างล้างล้างมือก่อน
ล้างมือก่อน ก่อนทำอาหารต้องล้างมือก่อนสะอาดเริ่มจากขั้นตอนแรกก็คือทำไปไหนแล้วล่ะ
ค่ะ
ทำพริกแกงก่อน
ค่ะ
ทำพริกแกงขั้นตอนแรกคืออะไร
หืม
ข่าตะไคร้แป๊บนึงนะแล้วจดอะไรเนี่ยฮะจดทำไมเนี่ย
นี่นี่นี่
อ่า
ชุบ
เริ่มจากการเอาตะไคร้มาซอยนิดเดียวไม่ต้องเยอะใช่ไหมไม่ต้องเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่นิดหน่อยค่ะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแล้วไงต่อคะ
ค่ะ
อย่าอย่าเพิ่งข่าข่าอันไหนข่า
นี่นี่ นี่
อันไหนข่าอันอันนี้ไม่ใช่ข่านี่ขิง
อ่ะอ่ะนี่นี่นี่
อ่ะหยิบมาหยิบมาข่าเอาเยอะไหมเอาเยอะไหม
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนะ
ค่ะ
นิดหน่อย นิดหน่อย แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก
นี่
ผิวมะกรูด
เอ้ยอันนี้
สกินมะกรูด
ไอศกรีมมาก
จะเอาอันนี้อย่างเดียวเลย จะเอาอย่างเดียวเลย เดี๋ยวทำให้เขียวๆนะเฉพาะเขียวๆนี่เอาเขียวๆอย่างเดียว
โอ้
นี่ ผิวมะกรูดมีผิวมะกรูดเสร็จปุ๊บแล้วก็อะไรขมิ้น
คืออะไรคืออะไรคืออะไร จำไม่ได้ค่ะ
อันที่ชี้บ่อยๆคืออันไหนอันที่ชี้บ่อยๆ อันอันที่ชี้บ่อยๆเลยที่อยากจะเอาอันไหนอันไหน
นี่
เอออันนี้ใช่ไหม
อืมอันนี้ใช่อันนี้ค่ะอันนี้ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ อ่านิดหน่อยนะ
ค่ะ
โอเคหนึ่งสอง นี้นี้ ทีนี้จะโขกพริกแกงแล้วนะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะโขกพริกแกงแล้ว เออฮารุปี้เป็นคนโขกนะโอเคเปล่า
ได้ค่ะ
เริ่มจากการเอาเกลือ
เกลือ
นี่เกลืออันนี้น้ำตาลอันนี้น้ำตาล
<laughs>
เกลือไม่ต้องเยอะนะครึ่งหนึ่งปึ๊กไปแล้วก็เอานี่
ให้
ใส่เข้าไป ตามยังไงไม่ใช่ตามตรงๆตามต้องตามยังไงเฉีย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 ง
ตึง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 
อ่า
เฮ้ยอันนี้หนักมาก すごい
ตามเฉียงเฉียงตามเฉียงเฉียงแล้วปิดปิดไว้เพื่อที่ไม่ให้มันกระเด็นออก
อืม อืม
อ่าอ่าไหนลองจับจับซิจับมือซ้ายอ่าจับตาม ตามนี้นี้ตาม ให้มันโดนด้วยให้มันโดนด้วยไม่ให้โดนแต่โคกอย่างเดียว
อืม
เยี่ยมอ่าแล้วทีนี้ก็ค่อยๆเนี่ยเขี่ยลงไปแล้วตามใหม่เอออ่ะ แหลกยังคนให้ทั่ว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 
โอ้ เฮ้ย
ฮะ
ชิมค่ะ
โอ้ แล้วฮารุบี้อ่ะมาอยู่ที่ไทยนานหรือยัง
ห้าปีค่ะค่ะ
มาทำอะไรที่ไทยคะ
ฮารุปี้อยากดังที่สุดเป็นคนญี่ปุ่นในประเทศไทยค่ะ
คือฮารุปี้อ่ะอยากเป็นคนญี่ปุ่นที่ดังที่สุดในประเทศไทย
ใช่ค่ะ
เออ แล้วอยู่ห้าปีแล้วเป็นไงบ้างอยู่เมืองไทย
ค่ะ สบายมากเลยค่ะ
สบายเลยเหรอ อะไรอะไรสบายบ้าง
คนไทยทุกคนใจดีน่ารักน่ารักใช่อาหารไทยอร่อยมากเลยมาก
อาหารไทยอร่อยไหม ชอบชอบกินอะไรคะอาหารไทยมาอยู่ไทยอ่ะ
หมูกระทะค่ะ
หมูกระทะ
หมูกระทะ
อ๋อ ชอบหมูกระทะ
ใช่หมูกระทะ
ชอบที่สุดหมูกระทะแล้วแล้วชอบอะไรอีก
อืม หมูกระทะ
หมูกระทะอย่างที่สองแล้วชอบอะไรอีก
หมูกระทะ
คือชอบหมูกระทะ
กินหมูกระทะอร่อยอร่อยที่มาบุญครองได้ ทำไมทำไม
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปคือการใส่อะไรต่อ
กระเทียมเอ๊ะ
กระเทียมก่อนนะ เอากระเทียมก่อน ประมาณสิบนะ ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
ใส่เล็กๆ
เราจะยังไม่ใส่หอมแดงเพราะหอมแดงน้ำเยอะนะอ่ะทีนี้เราก็จะใส่พริกแต่ว่าเดี๋ยวจะซอยให้
พริก
ชอบเผ็ดไหม
ไม่แบบ
อะไรนะ
อ่ะไม่ชอบ
ประมาณนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้อยู่นะ
ชอบไหมคะชอบไหมคะ
ชอบชอบอะไรครับ
ชอบชอบพริกไหม
อย่าไปพูดอย่างนี้นะ คืออยู่ๆมาถามแบบว่าชอบไหมคะอย่างเงี้ย
ชอบพริกไหมคะ
เออชอบค่ะ
เออ
ชอบค่ะ คือถ้าสมมุติแบบว่าอยากถ้าให้เลือกเนี่ย อยากได้คนไทยหรือว่าคนญี่ปุ่นเป็นแฟน
ว้า
เออ
อันไหนก็ได้ค่ะ
อันไหนก็ได้เหรอ
เออ
แล้วถ้าสมมุติเป็นสเปคอะสเปคของของผู้ชายอะชอบแบบไหน
เข้าใจของฮารุปีค่ะ
อ๋อเข้าเข้าใจวัฒนธรรมของฮารุปี้เหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ชอบตลกไหม
อืมชอบค่ะ
เหรอ
<laughs>
ตำค่ะตำตำตำ
เออทำทำ
นี่ใส่พริก ทีนี้เดี๋ยวตำให้ แล้วฮารุปี้อ่ะเคยเป็นไอดอลเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้าง ชอบไหม
สนุกสนุกมากเลยค่ะชอบมาก
สนุกเหรอ สนุกยังไง
ชอบ ชอบร้องเพลงแล้วก็แทง
ชอบร้องเพลง แล้วก็เต้นเต้นด้วย
เต้น เต้นด้วย
ขอดูหน่อยได้ไหม
เต้นด้วยกันนะ
ไม่ได้เดี๋ยวต้องตำ
อ๋อ ร้องเพลง
เราก็ร้องสิ เราก็เราก็เป็นนักร้องอ่ะ
ร้องเพลงนะ ร้อง
เราเป็นนักร้องอ่ะ เราร้องด้วยเต้นด้วย
ร้องเพลง ด้วย
Show me show me show me
อะไรอะไรอะไร
จะจะได้มีกำลังใจในการตำ one two three four
เอออะไรดี
ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา
ยัง เปล่า
มันจะโดนไม้เสียบ อ่ะ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบ
เอออ่ะเต้นยังไงคะ
ฮะ
ส่งเพลงหน่อยค่ะ
โอ้ย ตำก็ต้องตำ สอนเต้นก็ต้องเต้น ไก่ย่างถูกเผา
ยัง
ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ อ้าว มันจะโดนไม้เสียบ
เออ
อ้าว เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ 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 อ้าว ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา
เลือ เลือ
ร้อนจริงๆ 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 โอเค อ่ะ นั่งนั่งได้นั่งได้
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ให้ลูกอม แล้วตอนที่เราเป็นไอดอลเราเคยเจอแบบว่าแฟนคลับอะแฟนคลับแบบแปลกๆมีไหม
อ่ามีค่ะจือกังใช่ไหมเวลาจือกัง ให้อันนี้อะไรนะ
ถุงเท้า
ถุงเท้าบ่อยมาก
ทุกครั้งเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เวลาเจอกันให้ถุงเท้าบ่อยมาก
ให้ให้ให้
เหรอ
ใช่อยู่บ้านเยอะมากเลยค่ะ
ที่บ้านนะเยอะมากเลย
เยอะมาก
ใส่ทุกวันเลย
ใช่แต่ว่ามีเยอะมากค่ะ
เยอะจริงๆ
เยอะจริงมากทำไมทำไม
ทำไมทำไมถึงให้
ใช่ทำไมทำไม
คืองง
ทำไมทำไม
งงว่าทำไมเขาให้
ทำไมทำไม
โอ้ย แล้วคือเวลาไลฟ์ใน TikTok หรือว่าแบบทำคอนเทนต์นะทำไมต้องพูดว่าทำไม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 มันคืออะไรเหรอ
ทำที่ญี่ปุ่นนะคะญี่ปุ่นว่า
อืม
คลิปนี้ดังมากเลยค่ะ
เหรอ
ใช่
พูดว่าอะไร
นาเจนาเจ
น่าจะน่าเด้
ใช่ค่ะ
แปลว่า
ทำไมทำไม
ทำไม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 ไม่ช่วยอะไรเลย
เอ๊ะ
เนี่ยงงเหมือนกัน
ให้ช่วยนะให้ช่วยค่ะ
โอ้โหน่าจะช่วยตั้งนานละ
เออให้ช่วยค่ะ
แล้วก็หอมแดง
ใช่
อ่าหอมแดง
ให้
ใส่กะปิ
กะปิ
อ่าแล้วก็ใส่กะปิด้วยนะครึ่งช้อนนี่ใส่
ค่ะ
อ่าช่วยกันตำ
อืม
อุ้ยอย่าลืมแกะกุ้งก่อน
กุ้ง
คุณแม่สอนว่ายังไงคะเอานิ้วเอานิ้วสอดตรงนี้ใต้นี่ แล้วก็นี่ลอกอย่างนี้ นี่ลอกอย่างนี้ เยี่ยมเลยแบบนี้สวยงามมากสวยงามมากอ่าใช่แล้วก็เอาหัวออกด้วย
ใช่
เอาหัวออก ตัวสุดท้ายด้วย ขั้นตอนแรกตั้งกระทะแล้วก็ลงน้ำมันนิดหน่อย
นิดหน่อย
ลงน้ำมันเสร็จปุ๊บแล้วไงต่อคะ
ชูชี
ลงพริกแกงใช่ไหม
ใช่ค่ะอุ๊บ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าผัด
ว้า
นี่
คุยตามมัน
อืม
คุยตามอันนี้ไหมคะ
ไม่ยังไม่เคยอ่ะ แล้วก็อะไรต่อคะ
น้ำปลาอืม
อ่า น้ำปลานิดหน่อยช้อนหนึ่ง
อืม
อ่าและอะไรต่อคะ
กะทิ
กะทิเจ็ดช้อน
เจ็ดช้อน
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ห้า โอเค
แล้วก็ผัดเริ่มให้มันสุกก่อนเอาไฟกลาง
กะทิ ว้า
เหมือนไหมเหมือนไหม
เมืองค่ะ
เหมือนเลยนะเริ่มแตกมันแล้วกะทิอีกหน่อย
กะทิหนึ่งสอง
สองสามสี่
ห้าโอเคเย
ห้า ใส่กุ้งไฟกลางๆอ่า
้
นี่อย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็อะไรคะ ใส่น้ำตาล
น้ำตาล
หนึ่งช้อนและอะไรอีก
กลับ
แล้วก็กลับกุ้ง
กลับกุ้ง
กลับกุ้งนี่เราก็กลับกุ้งให้เรียบร้อย
กลับกุ้ง
ใบมะกรูดอยู่ไหน
ปุระปะ
ใบมะกรูดใบมะกรูดเอามาซอยก่อน
อันนี้
ไหนใบมะกรูดเอาใบมะกรูดอยู่ไหนใบมะกรูด
เอ๊ะเอ๊ะ
ใบมะกรูดอยู่นี่
อ๋อ
ใบมะกรูดอยู่นี่ใบมะกรูด
กุ้ง
นี่ใบมะกรูด
ปุระปะ
แล้วก็ โหระพา
ปุระปะ
โหระพาโอเคแล้วอะไรต่อพริก
พริก นี่
ชิมก่อนนะชิมก่อน
ค่ะ
perfect เลยนะ
น่ากินจัง ม่วงกันค่ะ
น้ำตาลใส่แล้วน้ำตาลใส่แล้ว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
อร่อยเย้ เฮ้ยทำไมอ่ะ โอ้ยทำไมวะ จะเนียนซะหน่อยอ่ะ เย้
เย้
นี่คือเมนูชื่อว่า
ชูชีกุ้ง
เย้สุดยอดนี่คือความร่วมมือของเราระหว่างนะไทยญี่ปุ่น
ไทยญี่ปุ่น
โอเคนี่คือเมนูของเรา
ชูชีกุ้ง
ชิมนะ
ค่ะ
แล้วก็ให้คะแนนหน่อยเต็มสิบเหมือนกับต้นฉบับขนาดไหนโอเคไหม
โอเคค่ะดูสวยมาก
สวยมาก
อืมน่ากินมาก
เหมือนฮารุปี้เลยสวยมาก
เออ
กุ้งเน้นๆแล้วก็ราดอันนี้หน่อยราดอันนี้หน่อย แบบนี้
โอ้
อร่อยมาก
いただきます。うん、やっぱりさ、すごい。
สุโกยเน่
เย้
สุโกย
เย้
เอ๊ เอ๊ โอ้ยชอบมีขัดอะไรอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
เต็มสิบให้
ยี่สิบ
ให้ยี่สิบเลย
เย้ อร่อยมาก
นี่คือครั้งแรกในการทำหรือเปล่าคะ
ใช่แต่ไม่เคยไม่เคยทำ
อุ้ย แสดงว่าทำได้แล้วนะ
ทำแล้วครั้งแรก
เยี่ยมเลย อาหารไทยอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหอะฮารุบี้ขาฝากผลงานหน่อย
ฮารุปี้มี YouTube ไอ จี
อืม
Facebook
อืม
TikTok นะคะทุกคนขอติดตามเยอะๆด้วยนะคะ
เย้เอาไปติดตามฮารุบี้ด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณฮารุบี้มากๆเลยนะคะที่มาสร้างความน่ารักนะสีสันให้กับรายการของเราแล้วก็ได้มาร่วมทำอาหารด้วยวันนี้ถ้าสมมุติแบบว่ามีผู้ชายมาชวนเดทแบบนี้ให้คะแนนเต็มสิบเนี่ยให้เท่าไหร่
ขอบคุณค่ะ ยี่สิบ
ให้ยี่สิบเย้ คิดจริงนะเนี่ย เอออยากให้ฮารุปี้อ่ะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นเชิญชวน ชาวญี่ปุ่นมาเที่ยวที่ไทยแล้วก็ให้ดูรายการนี้ด้วยรายการ First Date เชิญค่ะ
皆さん、タイにぜひ遊びに来て、そしてこの番組を見て楽しんでください。
อ่าโอเค วันนี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็ชอบฮารุปี้นะครับผมก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ใครอยากทานอาหารไทยแบบโบราณโบราณเลยนะแล้วก็อร่อยมากๆเลยมาที่บ้านยี่สารนะครับผมอยู่แถวแถวเอ่อสาราธรรมศพซอยยี่สิบห้าที่นี่เลยหรือว่าพิมพ์ไปเลยว่าบ้านยี่สารมาได้เลยอาหารอร่อยอย่างแน่นอนนะจ๊ะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบา
บ๊ายบายทำไมทำไม
ย จำไม่จำไม่